NASA จ้าง SpaceX ทำลายสถานีอวกาศนานาชาติ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกันสำหรับ EP นี้นะครับทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับเรื่องของอวกาศกันบ้างนะครับ โดยวันที่ 27 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ก็มีรายงานจากทาง AP ว่า องค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติของสหรัฐอเมริกา หรือว่า NASA ได้ทำสัญญาว่าจ้างให้ทาง SpaceX สร้างอวกาศยานเพื่อทำลายสถานีอวกาศนานาชาติ The International Space Station หรือ ISS โดยการนำกลับลงมาจากห้วงโคจรอวกาศเมื่อหมดอายุการใช้งาน ซึ่ง ISS นะครับมีกำหนดจะปลดประจำการในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า โดยสัญญาว่าจ้างนี้นะครับมีมูลค่ากว่า 31,000 ล้านบาท โดยแผนเบื้องต้นนะครับทาง SpaceX จะเป็นผู้ผลิตและพัฒนาอวกาศยานที่นำ ISS ออกจากวงโคจรเข้าสู่แรงดึงดูดของโลก และมีการเผาทำลายด้วยชั้นบรรยากาศของโลกนะครับที่เกิดจากการเสียดสี ซึ่งมี NASA เป็นผู้อำนวยการภารกิจตามปกติ สำหรับ The International Space Station นะครับ ถูกปล่อยตั้งแต่ปี 1998 และมีกำหนดปลดประจำการในปี 2030 ซึ่งมีการกำกับดูแลนะครับ จากทางการสหรัฐอเมริกา สหภาพยุโรป ญี่ปุ่น แคนาดา และรัสเซีย โดยทุกชาตินะครับ ยืนยันจะร่วมปฏิบัติการภารกิจไปจนถึงเวลาสถานีหมดอายุขัยยกเว้นรัสเซียนะครับ การว่าจ้างของ NASA ครั้งนี้นะครับ ถือเป็นการตอกย้ำความไว้ใจจาก NASA ที่มีต่อ SpaceX ซึ่งเป็นบริษัทเอกชนด้านอวกาศ หนึ่งในโปรเจกต์ของคุณ elon musk ซึ่งอีกโปรเจกต์หนึ่งที่โดดเด่นของคุณ elon musk นะครับ นั่นก็คือ Tesla รถยนต์ไฟฟ้าชั้นนำของโลก ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is change มากับเรา NEOTECH_THAILAND.